ก็จะไม่สามารถ ที่จะดำเนินการจดทะเบียนสมรสให้ได้ตามกฎหมายนะครับ ซึ่งขณะนี้ทาง M+ และก็องค์กรภาคี ก็อยู่ระหว่างการที่จะผลักดัน ที่จะแก้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ในเรื่องของคำว่าคู่สมรสที่จะต้องเป็นฝ่ายชาย นะครับ และหรือเป็นฝ่ายหญิงนะครับ ปีนี้ก็มีขบวนแห่มานะครับ แล้วก็คู่จดทะเบียนสมรสจำนวน3คู่ ซึ่งก็ขอกราบเรียนว่า เมื่อนายทะเบียนพิจารณาแล้วนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยได้กำหนดอยู่ คุณสมบัติอยู่หลายข้อ ซึ่งทุกข้อก็มักจะเขียนว่าชายและหญิง เช่นต้องมีอายุเกิน 17 ปีนะครับ แล้วก็ไม่มีคู่สมรสและอื่นๆ ดังนั้นคู่สมรส ที่เป็นชายกับชายก็ดี หรือหญิงกับหญิงก็ดีที่มากับทางมูลที่ M+ วันนี้ก็ได้แจ้งขออภัยไปแล้วว่า นายทะเบียนอำเภอเมืองเชียงใหม่คงไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสให้กับคู่สมรสที่เป็นชายและชาย หรือหญิงกับหญิงได้ในวันนี้นะครับ ก็ได้แจ้งไปแล้วเรียบร้อยครับ
เป็นคู่รักคู่หนึ่งนะคะที่อยากจะทำเพื่อสังคม ในกรณีที่ร่างพรบ ให้ ชายรักชายที่อยากจะสมรสกันได้มีสิทธิ์เหมือนคู่สมรสชายกับหญิง ก็ วันนี้เราก็มาเป็นผู้นำขบวนการที่จะมา ร่างพรบใหม่ ให้กับกลุ่มความหลากหลายทางเพศ
แล้วใบสมรสนี่มีความสำคัญยังไงบ้างไหม
ใบสมรสมีความสำคัญตรงไหนคือใบสมรสมีความสำคัญตรงที่ว่า ถ้าเกิด คนใดคนหนึ่งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องทางด้านใดเนี่ยก็จะสามารถ รองรับ อีกฝ่ายของคู่สมรสได้
ที่มาจดวันเนี้ยจดแบบรักจริงๆป่ะหรือจดแบบตามกระแสเนี่ย
จริงครับ
อ๋อ รักจริงค่ะคบกัน
นะ
มา
ปีหนึ่งจะ1 เดือนจะครบ1 เดือนครับ1 ปี 1 เดือน
อ่า
ก็
วันที่23นี้
ครับ
ค่ะก็คือเราก็อยากแต่งงานกันอยู่แล้วค่ะพอมีกิจกรรมนี้ก็เลยเข้าร่วม
เกิดถ้ากฎหมายยังไม่รองรับปฏิเสธการจดทะเบียนคุณจะเสียใจหรืออะไรไหม
ไม่
คงไม่ค่ะเพราะว่าเราเหมือนเป็นตัวนำขบวนการอะนะคะอีกหน่อยมันก็จะมีอาจจะมีคู่ชายชายแบบมาร่วมขบวนอีกอะไรให้มีต่อไปเรื่อยๆถ้ามีวันไหนเราก็คงได้จดวันนั้น
ต้องรอกฎหมายให้ความคุ้มครองรองรับก่อนใช่ไหมถึงจะมีโอกาส
ใช่ค่ะ ก็ถ้ากฎหมายรองรับเมื่อไหร่เราก็จะมาจดทะเบียน
ก็ได้ดูเหมือนต่างประเทศเขาล้ำหน้ามีการรับรองที่อย่างนี้ไปแล้วมองว่ากฎหมายไทยยังล้าหลังไปไหมความคุ้มครองให้สิทธิเท่าเทียมกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ <chuckles> เพราะว่ามีหลายประเทศที่รองรับกลุ่มความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็นทอมดี้หรือว่าชายรักชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายตรงนี้ก็คืออยากให้ประเทศไทยนี่มี กฎหมายตรงนี้รองรับ
ถ้ากฎหมายไม่เปิดเนี่ยเห็นว่าคู่อย่างเราพวกเราจะไปบินไปจดทะเบียนต่างประเทศแทนอย่างเงี้ยเราจะทำไหม
อ๋อมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูงอะนะคะเนาะแค่ตั๋วเครื่องบินเราก็จะแย่ <laughs> ก็เลยว่าอยากให้เมืองไทยมีบ้างเพราะว่า ทุกชนชาติทุกเผ่าพันธุ์ก็มีไม่ใช่แค่มีต่างประเทศเท่านั้นที่มีกลุ่มชายรักชายหรือว่าหญิงรักหญิงนะคะเนาะ เมืองไทยเป็นเมืองหนึ่งที่ชายรักชายหญิงรักหญิงเป็นเมืองที่มีเยอะและเป็น เมืองที่มีชื่อเสียงในด้านนี้ ก็อยากให้มีกฎหมายรองรับ
เราอยากให้สังคมยอมรับและเปิดกว้างตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับถามคุณ
ให้เพราะว่าประเด็นก็คือพรบของเรา เราเป็นชายรักชายเราก็ควรจะมีกฎหมายรองรับเหมือนกับชายรักหญิงหรือว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่สามารถจดทะเบียนกันได้ของเราไม่ต้องขอว่าเป็นทะเบียนสมรสนะครับก็อยากจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าทะเบียนคู่ชีวิตก็ได้ครับคือเรียกง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับคือจะได้มี สิทธิเท่าเทียมกันเพราะว่าคนเราเกิดมาเราต้องเท่าเทียมกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงชายรักชายหญิงรักหญิงนะครับก็อยากให้มีพรบคุ้มครองให้เราอะครับ
โอเคสมรสครั้งนี้ครับผม
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมอะค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมอะค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราแต่งงานกันอยู่แล้วพี่ เราเคยประกอบพิธีทางศาสนามากันอยู่แล้ว แล้วเราก็ดีใจที่มีเขาเรียกว่าอะไร
โครงการแบบนี้ค่ะก็เลยมาร่วมเพื่อจะได้เผื่อในอนาคตจะได้ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ทางกฎหมาย เพราะว่า เพราะว่าเราสนับสนุนอย่างนี้อยู่แล้วพี่เพราะว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งในโลกเหมือนกัน ในเหมือนมนุษย์ทุกคนนะพี่ เหมือนผู้หญิงผู้ชายทุกคู่เราก็เหมือนกันมีความรักเหมือนกันเราก็อยากให้ทุกคนมีความ เสมอภาคกันแค่นั้นเฉยๆพี่ แต่เราเคยจัดพิธีกรรมกันมาแล้วค่ะ
ขอโทษเขาเคยแต่งพุทธหรือแต่งไทยหรือแต่งคริสต์เลยไง
แต่งคริสต์ค่ะ
คริสค่ะ
คือแต่งคริสต์ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเข้าโบสถ์มาแล้วเหรอยังไงนะ
ค่ะ
คือมีบาทหลวงมาทำ
ทำ
มา
พิธี
พิธี
ที่
ให
งานแต่งงานไป
้
อ๋อ
แล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วอะค่ะเมื่อปี2011อะค่ะ
ตอนนี้ก็อยากให้มีการเป็นกฎหมายรองรับและคุ้มครอง
ใช่ถ้ามีกฎหมายรองรับเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์มากขึ้นพี่เพราะว่าถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนกันเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์ของเราไปเยอะ
ครับ
เหมือนกันนะ
40 กว่าข้อใช่ไหม
ใช่
40ข้อค่ะ
แล้วเราถือว่าถ้ามีทะเบียนสมรสมีความจำเป็นต่อการครองคู่ชีวิตด้วยกันไหม
มัน
มีค่ะเพราะว่าอย่างหนูมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ให้แฟนแบบอุปถัมภ์อย่างงี้ก็ไม่ได้ค่ะ
อืม
หรือว่า
ใช่เพราะเราไม่ได้สมรสกันใช่ไหมพี่เราก็
ใช่
ไม่สามารถรับบุตรบุญธรรมได้ไม่สามารถรับบุตรบุญธรรมได้
ไม่สามารถอุปถัมภ์ได้
แต่เราแบบแต่งงานกันแล้วเราอยู่ด้วยกันอย่างซื้อบ้านอยู่ด้วยกันตอนทำประกันเขาก็ไม่ให้ที่เราจะทำประกันแล้วมันจะต้องวางชื่อไว้ว่าถ้าเราเสียชีวิตให้ใครเราก็หนูก็แจ้งไปว่าจะให้แฟนรับผล
คุณรับผลประโยชน์ไม่ได้
แม้แต่เราจะไปรับ
ประโยชน์แต่ก็ไม่ได้
ศพแฟนยังไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่มี
ไม่ได้เป็น
เขาเรียกว่าอะไร
ญาติกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิตินัยเออ ทางนิตินัยใช่ไหมพี่
เราเสียสิทธิการหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ครับจูบหน่อยนะจ๊ะความรักกันแสดงความรัก
<laughs> ได้เลย
เยี่ยมครับ โอเคขอบคุณครับ
แล้วคู่นี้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 
เอามา
คู่นี้แล้วมา
ช้าๆหน่อยนะอย่าเพิ่งค้างก่อนค้างก่อน ค้างไว้นิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคปล่อยเลยครับ
แล้วคู่นี้ไอ้คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
มา
คู่นี้ คู่นี้
โอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้วกัน